สวัสดีจ้า มาเตรียมใบตาล ใบตาลเอาใส่ถุงมาแบบนี้เลยเด้อค่ะ เลาะเหลามาจากบ้าน เลาะออกจากต้นตาลไหมคะ สับออกจากต้นตาล แล้วก็จะมีก้านใหญ่ๆ แล้วค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาเอามีดเซาะๆ เลาะๆ ออกมา แล้วเราก็เลาะออกจากก้านตาลอีกทีหนึ่ง เพราะว่าก้านตาลมันจะอยู่จั่งซี้แม่นบ่คะนี่ เราก็จะเอาไม้ริ้วหรือไม้ตรงกลางออก เพื่อที่จะให้เอาใส่ได้มาเยอะๆ จั่งซี้แหมค่ะ เอามาหลายเดือนแล้วล่ะค่ะนี่ เอาใส่ถุงไว้จั่งซี้เพิ่นจะได้ไว้นาน เดี๋ยวเฮาก็มาทำ เดี๋ยวทองสุขมาเลาะอีกทีหนึ่ง โอ้ ถุงนี้ได้หลายอยู่ค่ะ ถุงนี้มีเยอะอยู่ มัดไว้ นี่ค่ะ เอามาใช้ทีละมัด ใบตาล เราจะมาสาน สานปลา สานปลาให้เยอะกว่า เดี๋ยวค่อยสานนกค่ะ สานปลาก่อน ได้หลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้เอาไปใส่ เอาไปเก็บไว้ก่อน ทำทีละมัดแหมค่ะ ทำทีละมัด จะได้บ่เยอะไป ใบตาล เตรียมใบตาลที่จะทำ คงจะได้ตัวใหญ่อยู่ดอกค่ะ ใบตาลถุงนี้ชุดนี้ใหญ่อยู่ จะทำไว้ได้ตัวใหญ่อยู่ อันนี้ที่สานเสร็จแล้วเด้อค่ะ สานได้ส่วนหนึ่ง สานส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะสานอีกแล้วก็มาติดกาวตรงหางเพิ่นนี่ค่ะ เห็นบ่ หางเขาจะใส่ต่างหากค่ะ ใส่ต่างหาก เดี๋ยวค่อยติดกาวแล้วเพิ่นจะแน่นเปี้ยะ บ่มีหลุดเลยค่ะ ไม่มีหลุด เดี๋ยวมาแต่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเอาสมุนไพรไทยใส่ตรงนี้นะคะ สมุนไพรไทย แล้วก็โมบายปรับอากาศ จะทำสองอย่างค่ะ ทำสองอย่าง เดี๋ยวรอชม อันนี้เตรียมใบตาล เตรียมใบตาลค่ะ เตรียมใบตาล ให้ชมที่สานเสร็จแล้ว แล้วนี่ก็ส่วนหนึ่งที่ปลาตัวน้อยจ้า นี่ปลาตัวน้อยที่เราสานไว้แล้ว แล้วก็แต่งสีสันให้สวยงามค่ะ นี่น้องภูเขาชอบมากเลยค่ะ ตัวเล็กๆ จังซี่ อันนี้ตัวใหญ่ เดี๋ยวให้ชมตัวใหญ่ด้วย อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ก็สวยค่ะ อันนี้สีของใบตาลเด้อค่ะ สีของใบตาล แต่เรามาแต่งเป็นผลไม้ น้องภูเขาชอบผลไม้ แม่ทำผลไม้เยอะๆ น้องภูเขาบอกเดี๋ยวแม่จะใส่ผลไม้เข้าไปค่ะ อันนี้ลายผลไม้ ส่วนนี้เป็นลายใบไม้ในตัวปลา อันนี้ก็เป็นสีของใบตาลเช่นกันค่ะ สีของใบตาล นี่ใบตาล นี่ยังสานเพิ่งเสร็จเด้อค่ะ บ่ทันได้แต่งรายละเอียด เดี๋ยวจะทำให้สวยงาม แต่งตาเพิ่น แต่งตามตัวเพิ่นนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นใบตาลที่ทองสุขเอามาเตรียมที่จะทำ จะสานนะคะ เดี๋ยวเลาะเหลาแล้วก็เอาไปแช่น้ำอีกทีนึง เดี๋ยวเราค่อยมาสานกันเนาะค่ะ ขอบคุณที่มาชมปลาตะเพียนสวยๆ งามๆ บ้านทองสุขจ้ะ นี่ อันนึงเสร็จแล้ว อันนึงเตรียม ก็จะมีใบตาลเตรียมที่จะมาทำ แล้วก็สานเสร็จแล้ว แล้วก็แต่งสีสันเสร็จแล้ว ให้ชมสามขั้นตอนเนาะค่ะ สามขั้นตอนที่เราทำมาให้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ นี่ สวยๆ งามๆ เราชอบงานด้านนี้เนาะค่ะ